จ้องมาทางเอ็กกับแฟนที่กำลังมีอะไรกันอยู่ เห็นแค่นั้นนะครับ แฟนเอ็กก็คือผลักเอ็กออกครับ สวัสดีครับทุกคน เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องที่เพื่อนผมมันเล่าให้ฟัง แต่ว่าคนที่เจอก็คือเป็นเพื่อนของน้องชายมันอีกทีครับ แล้วเพื่อนผมมาเล่าให้ผมฟัง ซึ่งคนที่ประสบพบเจอผมจะให้ชื่อว่า X แล้วกันครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเจ้า X อะวันนั้นกำลังขับรถกลับบ้านครับ เลิกงาน แล้วไปจอดรถซื้อทุเรียน ทุเรียนที่เขาจอดขายอยู่ข้างทางครับ มันไปจอดซื้อ ทีนี้ครับ ระหว่างที่รอพ่อค้าที่จะปอกทุเรียนอยู่ครับกำลังปอกอยู่ มันมองก็คือมองไปทั่วครับ แล้วมันมองเข้าไปในข้างทางลึกๆเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับ มันบอกว่า เห็นเป็นศาลไม้เก่าๆศาลหนึ่งครับ ตั้งอยู่จะพังแหล่ไม่พังแหล่ครับ ตั้งอยู่ มันก็มองเข้าไปครับ มองเข้าไปก็คิดไปในหัวครับว่า เอ๊ะศาลเก่าๆอย่างเงี้ยพังๆเงี้ยยังมีเจ้าที่หรือมีผีอาศัยอยู่ไหมนะ มันก็คิดไปเรื่อยครับ หลังจากนั้นครับ มันกลับบ้านครับ คืนแรกที่มันเจอครับ สิ่งแรกที่พบเจอครับก็คือว่ามันฝันก่อนครับ คืนนั้นมันฝันว่า มันกำลังเดินลงมาชั้นล่างครับกำลังเดินลงบันไดลงมา มีลุงคนหนึ่งครับ มีชายแก่ๆคนหนึ่งครับ เดินขึ้นมานะครับ ในฝันนะครับ เดินสวนขึ้นมาจากบันไดครับ เป็นลุงแก่ๆตัวเตี้ยๆตัวเล็กๆ เตี้ยเกือบจะแคระไปเลยครับผอมๆเดินขึ้นมาครับ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา แล้วก็มาบีบคอมันครับ มาบีบคอมันแล้วก็พูดว่าเหล้าขาวกูอยู่ไหน คือตะโกนถามในฝันนะครับ ว่าเหล้าขาวกูอยู่ไหนเหล้าขาวกูอยู่ไหน แค่นั้นครับ ไอ้เจ้าเอ็กก็สะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็คือคิดแค่ว่ามันคือฝันครับ ไม่มีอะไรครับ คืนนั้นแค่นั้นครับ ผ่านไปแค่นั้น ทีนี้ครับ คืนต่อมาครับ แฟนของไอ้เอ็กครับ แฟนของเจ้าเอ็กคือมานอนที่บ้านครับ มานอนค้างด้วย แล้วตอนกลางคืนครับ คือแฟนมันนอนอยู่ข้างบนชั้นสองไอ้ส่วนเจ้าเอ็กคือนั่งเล่นเกมอยู่ข้างล่าง ระหว่างที่เจ้าเอ็กกำลังเล่นเกมนะครับ แฟนมันวิ่งตึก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 ลงมาจากข้างล่างเอ้ยจากข้างบนครับ ลงมาหามันที่ข้างล่าง แล้วก็มาพูดว่าผีหลอกผีหลอกผีหลอก คือวิ่งเข้ามากอดมัน ตัวสั่นร้องไห้ผีหลอกผีหลอกอยู่อย่างนั้นครับ เจ้าเอ็กเห็นอย่างนั้นแล้วครับ ก็ตกใจก็ถามผีอะไรผีอะไรเล่าให้ฟังสิไอ้แฟนของเจ้าเอ็กอะพอได้สติครับ ก็เล่าให้ฟังว่าคือนอนอยู่ข้างบนนะครับ ตอนที่นอนเหมือนมีคนมาสะกิดขาครับ มาสะกิดขามาจับขามาสะกิดสะกิดจนแฟนเจ้าเอ็กก็ตื่นขึ้นมาครับ รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วตื่นขึ้นมา แล้วมองไปครับ มองไปที่ปลายเตียง ก็คือเห็นเป็นผู้ชายแก่ๆนั่งอยู่ปลายเตียงครับ ถอดเสื้อไม่ใส่เสื้อผอมๆนั่งมองมาที่เจ้าแฟนเจ้าเอ็กมองอยู่อย่างนั้นครับ แค่นั้นแหละครับไอ้เจ้าแฟนเจ้าเอ็กก็คือโดดลงจากเตียงแล้วก็วิ่งลงมาแล้วก็ไปหาเจ้าเอ็กนั่นแหละครับเอ็กก็ได้แต่ปลอบครับ ตอนแรกเจ้าเอ็กก็ไม่เชื่อหรอกคงคิดว่าแฟนตัวเอง เรียกร้องความสนใจ ก็คืออยากจะให้เจ้าเอ็กขึ้นไปนอนเร็วๆครับคิดว่าน่าจะเรียกร้องความสนใจอยากจะให้เจ้าเอ็กเลิกเล่นเกมเร็วๆครับก็ไม่มีอะไรครับเอ็กก็ไปไปไปขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน ก็พาขึ้นไปครับ ขึ้นไป ก็นอนครับ ไม่มีอะไรครับคืนนั้นก็คือจบแค่นั้นนะครับ จบที่แฟนของเจ้าเอ็กตื่นขึ้นมาแล้วเจอ วันถัดมาครับ วันถัดมาก็คือว่าเป็นวันศุกร์ เจ้าเอ็ก ชวนเพื่อนมากินเหล้ามาสังสรรค์ที่บ้านครับสองคนรวมกับเจ้าเอ็กด้วยเป็นสามครับ คือสามคนกินไปกินไปกินไปครับ ดึกแล้วครับอ่ะคนหนึ่งกลับบ้าน อีกคนหนึ่งเมาหนักหน่อย ก็คือนอนข้างบ้าน นอนอยู่ที่บ้านเอ็กครับ เอ็กเห็นด้วยเพื่อนเมาหนักนะครับ ก็เลยให้นอนอยู่ข้างล่าง เพราะว่าถ้าเอาขึ้นนอนข้างบนเดี๋ยวจะอ้วกเดี๋ยวจะอาเจียนออกมาโดนที่นอนอะไรครับให้นอนอยู่ข้างล่าง ส่วนเจ้าเอ็ก ขึ้นไปนอนข้างบนครับเจ้าเอ็กบอกนอนไปนะครับ ยังไม่ทันจะหลับครับ ได้ยินเสียงครับ เสียงก็คือเสียงเหมือนของหล่น ตกลงมาแตกเพ่ง ข้างล่างครับ เอ็กก็คิดในใจครับว่าเอาแล้วเพื่อนไปทำอะไรเนาะเพื่อน ไปสะดุดหรือไปทำอะไรแตกก็เดินลงมาครับเปิดไฟแล้วก็เดินลงมาเดินลงมา เห็นก็คือเพื่อนน่ะยังนอนอยู่ที่เดิมครับ นอนอยู่ท่าเดิมตอนที่ขึ้นไปนอน ก็เอ๊ะอะไรยังไงเพื่อนก็ยังอยู่ที่เดิม มันก็เลยเดินไปที่ครัวครับ จุดที่มาของเสียง มันเห็นตู้เย็นเปิดอยู่ครับ ตู้เย็นเปิดอ้าอยู่ แล้วหน้าตู้เย็นนะครับ ก็คือมันจะมีชามที่มันหมักหมูไว้อะครับ หมักหมูที่เอาไว้ทำกับแกล้มตอนกินเหล้ากินสังสรรค์กันนะครับ แต่ว่ามันเหลือมันก็เลยเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นไอ้ชามนั้นนะครับ หล่นลงมาแตกอยู่หน้าตู้เย็น มันก็บอกว่ามันเป็นยังไงเนี่ยใครเอามาทำอะไรยังไงเพื่อนเหรอเพื่อนก็นอนอยู่ปกติ มันก็เก็บครับ ได้แต่สงสัยนะครับน่าจะเป็นเพื่อนแหละอะไรครับ ได้แต่สงสัยก็เก็บหมูใส่ชามใหม่ครับเอาไว้เหมือนเดิมในตู้เย็นเหมือนเดิมก็คือถ้าจะกินมาบอกเอาคงเอามาล้างแล้วสามารถเอาทำกินใหม่ได้ เก็บกวาดต่างๆครับ กลับขึ้นไปนอนครับ กลับขึ้นไปนอน เหมือนเดิมครับกำลังจะหลับครับ กำลังจะเคลิ้มหลับได้ยินเสียงตอกไอ้ตกแตกอีกครับ เพ่งอีกครับ มันก็อะไรวะอันนี้ครับ ด้วยความง่วง ก็เดินลงมาครับ ตึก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 ลงมา เห็นเพื่อนนอนอยู่ท่าเดิมครับตอนที่เอ็กขึ้นไปนอนยังไงครับ เพื่อนนอนอยู่ท่าไหน เพื่อนก็นอนอยู่ท่านั้นครับ มันก็อะไรวะเพื่อนแกล้งแล้วมันก็เดินไปใกล้ๆเพื่อนครับ ไปมองไปส่องดู เพื่อนนะครับ ก็คือเหมือนหลับลึกจริงๆครับ ด้วยความที่ว่าอาการคนเมาแล้วก็หลับลึกแหละ คือเวลานอนตาจะเปิดได้หนึ่งแล้วก็เหมือนจะตาเหลือกๆขึ้นนะครับ คือนอนหลับเพื่อนก็หลับสนิท มันก็เดินไปที่ครัวครับ ส่วนของครัวที่มาของเสียงเหมือนเดิมครับ ก็คือถ้วยหมักหมูที่อยู่ในตู้เย็นตกลงมาแตกเหมือนเดิมครับ ตู้เย็นก็เปิดอ้าเหมือนเดิมครับ มันก็สงสัยอะไรวะแมวเหรอมันก็พยายามหาครับมองหาตามจุดต่างๆในครัวก็ไม่เจออะไรครับทีนี้ครับมันก็เลยเก็บเหมือนเดิมครับเก็บใส่ชามใหม่เหมือนเดิม แล้วก็มาตั้งไว้ที่ซิงค์ที่ชั้นไม่ใช่ตู้เย็นแล้วสิครับตั้งไว้ที่ชั้น มันว่าจะแอบดู เป็นแมวหรือเป็นใครหรือเป็นเพื่อนแกล้งมันจะแอบดู พอเก็บอะไรเสร็จครับมันกลับขึ้นไปข้างบนครับ กลับขึ้นไปปิดไฟทีนี้มันค่อยๆเดินย่องลงมาครับเพื่อที่จะแอบดูว่า เป็นใครหรือเป็นอะไร ย่องย่องลงมาแอบดู ทีนี้ครับมันบอกว่าระหว่างที่มันแอบดูอยู่ครับคือในบ้านคือมืดนะครับปิดไฟมืดแอบดู มันบอกว่า เห็นผู้ชายแก่ๆ ตัวเตี้ยๆผอมๆไม่ใส่เสื้อ ผอมมากๆครับคือผอมแบบเนื้อติดกระดูกเลยเดินมาจากทางประตูหน้าบ้านครับ ประตูที่จะเข้าบ้านเดินมาครับเดินเดินเดินมา แล้วเดินมาถึงจุดที่เพื่อนมันนอนอยู่แล้วก็มองไปที่เพื่อนมันชะเง้อมองครับมันก้มมองนิดนึงครับ แล้วก็เดินเลยเพื่อนมันไปครับ แล้วก็เดินโค้งเข้าไปที่ครัวครับ ตอนแรกมันคิดก็คือ ไม่ผีก็คนละวะ ไม่ผีก็ขโมยละพอไอ้ผู้ชายแก่ๆคนนั้นนะครับที่เดินเข้าไปในครัวหลับไปมันก็เดินตามครับเดินตามแอบแอบแอบมา ถ้าเป็นขโมยมันจะได้แบบเฮ้ยทำอะไรวะอะไรอย่างนี้ไปเลยครับ จะได้ตวาดจับได้คาหนังคาเขาไปเลย มันก็แอบแอบมองมาแอบแอบเดินมาครับแล้วก็มองไปมันบอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือว่า ไอ้ผู้ชายแก่ๆลุงแก่ๆคนนั้นตัวเตี้ยๆนะครับ ก็คือเอาชามหมักหมูครับ คือไม่ได้กัดกินหมูนะครับไม่ได้จับหมูมากัดกินเข้าปากก็คือแบบใช้มือกวักครับตักน้ำหมักหมูครับมาเข้าปากแล้วก็สูดสูดอยู่อย่างนั้นครับ เวลาเราหมักหมูมันจะมีน้ำออกมานิดนึงใช่ไหมครับน้ำที่มาจากหมู หมูไม่กินแต่เอามือกวักน้ำครับน้ำหมักหมูแล้วก็สูดสูดสูดดูดกินอยู่งั้นครับ เห็นแค่นั้นนะครับมันนึกถึงสิ่งที่แฟนมันเล่าให้ฟังครับ ว่าเป็นผู้ชายแก่ๆลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่เจออยู่มันบอกว่าผีมันมั่นใจว่าผี 100% ละ มันก็เลยย่องกลับครับย่องกลับแล้วก็กลับขึ้นไปบนห้อง แล้วก็ไปนอนอยู่งั้นครับเจ้าเอ็กโทรหาแฟนเลยครับตอนนั้นคือโทรหาแฟนเลย แล้วก็ไปเล่าให้แฟนครับฟังครับแล้วก็อธิบายถึงลักษณะของลุงคนนั้นนะครับลุงแก่ๆที่แฟนมันเจอกับที่มันเจอ เล่าให้ฟังเพื่อ confirm ทีนึงครับว่าตรงกันหรือไม่ตรง แล้วสิ่งที่แฟนมันเล่าให้ฟังอีกทีนึงอีกรอบนึงก็คือมันตรงทุกอย่างกับสิ่งที่มันเห็นอยู่ข้างล่างเมื่อสักครู่นั้นครับ มันก็คุยกับแฟนมันครับจนสว่างครับไม่ได้นอนเลยคุยกันจนสว่างเอ็กกับแฟนก็อ่ะสิ่งที่นึกได้ก็คือไปทำบุญ สองคนก็ไปทำบุญครับทำบุญและปกติแล้วก็นึกถึงลุงคนนั้นแหละหลังจากทำบุญวันนั้นตอนนั้นครับผ่านไป 2-3 วันไม่เจอครับเอ็กบอกไม่เจออะไรผิดปกติที่บ้าน ก็คิดว่าอ่ะเงียบละหายไปละคงไม่มีอะไรละ ครับเวลาผ่านไปครับ ทีนี้ผ่านไปไม่นานครับไม่ถึงอาทิตย์ครับ เอ็กเจออีกครับทีนี้เอ็กเจอเองกับตัวเอ็ก ก็คือวันนั้นเอ็กบอกว่า นอนอยู่ครับ แล้วก็ฝัน ในฝันก็คือ ลุงแก่ๆคนเดิมครับเตี้ยๆผอมๆน่ะมาดึงผ้าห่มครับ อันนี้คือในฝันนะครับ ดึงผ้าห่มออกพืด แล้วก็ชี้หน้าเอ็กบอกว่าเหล้าขาวกูอยู่ไหน พูดอยู่อย่างเงี้ยครับเหล้าขาวกูอยู่ไหนเหล้าขาวกูอยู่ไหน ไม่ได้ตามหาช้างนะครับ ตามหาเหล้าขาวเหล้าขาวกูอยู่ไหนเหล้าขาวกูอยู่ไหนอยู่อย่างนั้นครับจนเอ็กก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาเจ้าเอ็กบอกว่าผ้าห่มก็คือไปกองอยู่ปลายเท้า เหมือนโดนดึงมาอยู่ที่ปลายเท้าจริงครับ แล้วมันก็มองเลยไปครับ มองเลยไปเห็นเงาของลุงแก่ๆคนนั้นอยู่ที่มุมที่ห้องอะครับ อยู่ที่ปลายเท้าครับ ปลายเตียงอยู่ที่มุมเลยแค่นั้นแหละครับ มันรีบนอนคว่ำตัวลงครับ แล้วก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมครับ มันบอกว่าผ่านไปนานครับเจ้าเอ็กซ์คือนานนานแล้วสุดท้ายก็คือตัดสินใจอ่ะจะเปิดดูครับ ถ้าเจอยืนอยู่ก็คือจะวิ่งออกนอกบ้านไปเลย จะวิ่งหนีไปเลยครับ พอเปิดดูปุ๊บไม่เจอครับ ว่าง ลุงคนนั้นหายไปแล้ว ไม่มีครับ เหมือนเดิมครับ โทรหาแฟนอีกครับ ก็คุยกับแฟนอยู่นั้นทั้งคืนเหมือนเดิมครับ เจ้าเอ็กซ์กลัวแล้วครับทีนี้ทำบุญกันแล้วก็ยังกลับมาอะไรก็แล้วจะทำยังไงครับ จะไปนอนบ้านแฟนก็ไปไม่ได้นะครับ แฟนอยู่กับเพื่อน แฟนมานอนกับตัวเองก็ไม่มาครับ แฟนกลัวก็เลยอ่ะให้เพื่อนมาครับไอ้สองคนที่เคยกินเหล้าด้วยกันนะครับ ให้มันมาโกหกมันมาให้มันกินเหล้าครับ เพื่อที่จะให้อยู่เป็นเพื่อนครับ คืนถัดมาครับ ก็คือเพื่อนมากินเหล้าที่บ้านเอ็กเหมือนเดิมครับไอ้สองคนนั่นแหละครับพอกินเหล้าครับตอนกินเหล้าคือเอ็กคือพยายามดื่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 มเพื่อให้ตัวเองเมา แล้วก็จะได้นอนหลับไปครับ จะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรครับ ดื่มไปเอ็กก็บอกมึนแล้วเริ่มมึนแล้วมึนแล้วก็หลับไปครับ ไม่ถึงว่าเมาหนักครับ ก็คือหลับไปเอ็กมารู้สึกตัวอีกทีครับตื่นขึ้นมากลางดึกตัวเองอ่ะตื่นอยู่บนเตียงครับนอนอยู่บนเตียงแสดงว่าเพื่อนพาขึ้นมานอน แล้วก็มองไปข้างก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็คือนอนอยู่ข้างๆเหมือนกันพอตื่นขึ้นมาด้วยความที่ว่าเมาครับมึนๆหิวน้ำครับ ก็เลยจะลงไปกินน้ำข้างล่าง ออกมาจากห้องนอนครับ แล้วบันไดจะเดินลงชั้นล่างอ่ะก็คือสวิตช์ไฟของบันไดอะครับ ก็คือจะอยู่ที่ทางจะลงพอดีครับ จังหวะที่เดินออกมาแล้วกำลังจะกดสวิตช์ไฟอะครับ มองไปข้างล่างครับ เห็นเงามืดๆละเห็นเงาคนยืนอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าอะไรครับ ก็คือจังหวะก็คือตบไฟพอดีครับตบสวิตช์ไฟปุ๊บไฟสว่างขึ้นปุ๊บสิ่งที่เห็นคือลุงแก่ๆคนนั้นครับ มันบอกว่าเจ้าเอกบอกว่าคือทีนี้คือเห็นเต็มตาสว่างเลยว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นยังไง ลักษณะก็คือเป็นลุงแก่ๆเตี้ยๆเหมือนที่มันเห็นนั่นแหละครับ ไม่ใส่เสื้อผอมแบบติดกระดูก หน้านี่ก็คือแบบแห้งติดหน้าไปนะครับ ติดกระโหลกไปเลยครับ ตาก็ปูนๆแบบโตมากครับ ชัดมาก เห็นอยู่งั้นครับ มันบอกว่าพอเห็นแล้วอ่ะไอ้ลุงแก่ๆคนนั้นนะครับทำท่าเหมือนจะคลานขึ้นมาครับ คลานขึ้นมาคลานขึ้นมาคลานขึ้นมาเห็นแค่นั้นครับ มันวิ่งเข้าห้องครับ วิ่งเข้าห้องนอนแล้วปิดประตูตึ้งแล้วมันเอาแรงมาจากไหนครับ ก็คือกระชากโต๊ะที่อยู่ข้างๆครับ ลากปืดออกมาแล้วเพื่อที่จะมาดันประตูไว้นะครับเจ้าเอ็กซ์กระโดดขึ้นเตียงครับเขย่าเพื่อนผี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 เขย่าเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ตื่นขึ้นมาครับ เพื่อนก็อะไรอะไรอะไรอยู่งั้นครับเอ็กซ์ก็เล่าให้ฟังว่าผีผีผีอยู่ข้างนอกผีอยู่ข้างนอก เพื่อนเอ็กซ์ก็เขย่าตัวเอ็กซ์ครับเขย่าเขย่าเขย่าเพื่อให้มีสติพอมีสติครับก็พูดคุยกันครับ เปิดไฟสว่างหมดแล้วครับ เอ็กซ์ก็เล่าให้ฟังว่าผีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ เพื่อนตัวเอ็กซ์ตอนแรกไม่เชื่อ คิดว่ามึงเมา แต่เห็นปฏิกิริยาของเจ้าเอ็กซ์ที่สามารถลากโต๊ะมาขวางประตูไว้แสดงว่ามันคืออาการของคนแบบกลัวมากๆกลัวสุดขีดนะครับ ถึงลากโต๊ะคืดมาขนาดนั้นครับ คือมองไปที่ประตูคือโต๊ะวางขวางประตูไว้แล้วครับ ก็เลยเชื่อว่าไอ้เอ็กซ์มันคงเจอแน่ๆหรือเปล่ามันถึงกลัวขนาดนั้นครับ ทั้งสองครับทั้งเจ้าเอ็กซ์กับเพื่อนคือคุยกันอยู่งั้นครับตอนเช้าเหมือนกันครับพอเช้าครับเอ็กซ์โทรเรียกแฟนมาที่บ้าน แล้วก็เพื่อนครับคนที่นอนอยู่ด้วยกันนะครับก็มานั่งคุยกัน3คน มาคุยกันว่าสิ่งที่เอ็กซ์เจอแฟนเจอคืออะไร เป็นใครต้องการอะไรทำบุญให้ก็แล้วหายไปแค่วันสองวันแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม คุยคุยคุยกันครับ ก็เลยสรุปกันว่า จะไปหาพระ ไปถามพระสิเป็นใครมายังไง จะได้แก้ถูกไปหาพระครับ ก็เล่าให้ฟังว่าเจออะไร พระก็พูดแบบกว้างๆครับคงไม่มีอะไรหรอกเขาคงมาหามาขอส่วนบุญ ต้องการส่วนบุญ ก็คือให้โยมทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้เขาซะก็พูดกว้างๆไปครับอ่ะวันนั้นได้ฟังอย่างนั้น ทั้ง3คนก็ ทำสังฆทานครับอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับลุงคนนั้น หลังจากทำบุญวันนั้นครับ เหมือนเดิมครับ ผ่านไป 2-3 วัน 4 วันไม่เจอครับ ไม่เจอลุงไม่เจออะไรเลยครับ จน เอ็กอะคิดว่าไม่มาแล้วหายแล้วคงไม่มีอะไรแล้ว พระคงจะทำให้แล้วทำเรื่องให้แล้ว สื่อสารให้แล้ว ทีนี้ครับมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานนะครับ แฟนเอ็กมานอนกับบ้านมานอนที่บ้านเอ็กครับพีคก็คือว่า จังหวะที่เอ็กกับแฟนกำลังมีอะไรกันอยู่ครับ คือมีอะไรกันก็คือเขาจะปิดไฟเนาะกำลังมีอะไรกันอยู่ แฟนเจ้าเอ็กอะก็คือสายตาคือมองเลยไปที่มุมห้องที่ปลายเตียงครับ มองไปแล้วเห็นลุงคนหนึ่งครับ เห็นลุงคนเดิมครับผอมๆแก่ยืนอยู่ครับ ยืนมองอยู่ครับ จ้องมาทางเอ็กกับแฟนที่กำลังมีอะไรกันอยู่ เห็นแค่นั้นนะครับ แฟนเอ็กก็คือผลักเอ็กออกครับ แล้วก็รีบคุมโปงครับคุมโปงปุ้ม แล้วก็ตะโกนเหมือนเดิมครับผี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 เอ็กก็รีบมุดเข้าไปในผ้าห่มครับแล้วก็ถามว่าผีอะไรผีอะไรผีลุงผีลุงผีลุง พูดอยู่งั้นครับตะโกนคุยกันอยู่ในผ้าห่มนะครับไอ้เอ็กก็ตะโกนว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแฟนเอ็กก็บอกว่าอยู่ปลายเตียงอยู่ปลายเตียงอยู่ปลายเตียงตะโกนคุยกันอยู่อย่างนั้นครับ ทีเนี้ย เอ็กก็บอกเอาวะเปิดดู ก็คือเปิดผ้าห่มดูปุ๊บไม่มีครับ ไม่เจอแล้ว ลุงอย่างนั้นไม่เจอแล้วครับ ก็นั่งคุยกันอย่างนั้นตอนเช้าเหมือนเดิมครับ พอเช้าครับก็คุยกันว่าจะเอายังไง เป็นใครทำบุญให้ก็แล้วไปหาพระก็แล้วเอายังไงนะครับ โทรคุยกับเพื่อนนี่ครับ เพื่อนก็บอกว่าอ่ะงั้นไปหาพระอีกรูปหนึ่งรูปเนี้ยเขาจะเก่งเรื่องอย่างนี้ พระรูปแรกอาจจะเป็นพระทั่วๆไปที่เขาไม่ได้มุ่งไสยศาสตร์หรือว่าเรื่องของภูตผีอะไรพวกเนี้ย เพื่อนก็เลยแนะนำให้ไปอีกวัดหนึ่งไปหาพระอีกรูปหนึ่งที่เขาบอกว่าเชี่ยวชาญเรื่องเนี้ยครับ วันนั้นครับทั้งสามคนก็ไปหาพระอีกครับ พระอีกรูปหนึ่ง ก็เล่าให้ฟังครับว่าเจออะไรยังไงเล่าให้ฟังอีก พระรูปนั้นก็เลยบอกว่า เป็นผีนั่นแหละ เป็นสัมภเวสี ก็เลยถามว่าที่ผ่านมาได้ไปเจออะไรพิธีอะไรหรือไปเข้าเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรต่างๆไหมทั้งสามคน ก็บอกทั้งสามก็บอกว่าไม่ครับ ไม่ได้ไปร่วมอะไรเลย ไม่ได้เข้าพิธีไม่ได้ไปอะไรเลย แล้วไปอยู่ในจุดที่รกร้างหรืออะไรหรือเปล่า หรือไปจุดไหนที่คิดว่าน่าจะมีเรื่องพวกนี้ไหมเจ้าเอ็กซ์ก็บอกว่า มีอยู่อันนึงครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าเอ็กซ์ก็บอกไอ้พระไป ก็คือผมไปยืนมองศาลเก่าๆศาลหนึ่งผมยืนจ้องอยู่อย่างนั้นครับ ผมไม่รู้ว่าใช่อันนี้หรือเปล่าว่าอย่างนั้นแล้วครับพระก็เหมือนกับทำสมาธินิดนึงครับ แล้วก็มาพูดว่า เป็นศาลเก่าๆเป็นไม้เก่าๆใช่ไหม เอ็กก็บอกใช่ครับ พระก็บอกเออเขามาจากตรงนั้นแหละ เขามองสบตากับโยม ก็คือมองสบตากับเอ็กตอนที่เอ็กมองเข้าไปครับสบตากันพอดี แต่เอ็กก็ไม่เห็นหรอกตอนนั้นสบตากันพอดีทำให้เขาตามเจ้าเอ็กมาครับ แล้วก็พยายามหาของกินพยายามหาอะไรต่างๆครับ เพื่อให้เอ็กทำให้ครับเอ็กเลยถามอาจารย์ว่าถามพระว่า ต้องทำยังไง เขาถึงจะไม่มายุ่งด้วยทำบุญผมก็ทำแล้วหายไปแค่วันสองวันก็กลับมาเหมือนเดิมพระก็เลยบอกว่า ให้ไปที่ศาลเก่าๆตรงนั้นเหมือนเดิม แล้วก็ไปจุดธูปไปบอกกล่าวว่าทำกลับมาส่งแล้ว กลับมาคืนแล้ว อย่าตามไปที่บ้านอีก แล้วก็ให้เอาของที่เขาถามหาถามเอาจากโยม ก็คือถามเอาจากเอ็กก็คือเหล้าขาว ให้ซื้อเหล้าขาวไปด้วย แล้วก็ของอื่นๆก็แล้วแต่โยม ก็คือของกุนของกินนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เอ็กก็เลยไปครับ ก็คือไปไหว้ไปจุดธูปไหว้แล้วก็เอาเหล้าขาวแล้วก็ขนมนมเนยไปไหว้แล้วก็พูดกล่าวเหมือนที่พระท่านบอกครับว่านำมาส่งแล้วอย่าตามอย่ากลับไปที่บ้านอีก เดี๋ยวจะทำบุญไปให้บ่อยๆ หลังจากนั้นกลับมาครับ ไม่เจอครับ ไม่เจออีกเลย เพียงแค่ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ข้างล่างบ้านแค่นั้นครับ นอกนั้นคือไม่มีอะไรครับ ไม่มีแม้เข้าฝัน ไม่มีลงไปเจอ ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ แล้วก็การทำบุญต่างๆครับ เอ็กกับแฟนก็จะนึกถึงลุงคนนี้ครับทำบุญไปให้นึกถึงก็ทำบุญไปให้ทำบุญไปให้นะครับ ไม่เจออีกเลยครับ นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ X ครับไปเจอศาลเก่าๆแล้วก็ลุงแก่ๆคนนี้เป็นผีเนี่ยสัมภเวสีนะครับไม่ใช่เจ้าที่ครับสรุปก็คือสัมภเวสีเนี่ย ตามมาที่บ้าน X ครับ พยายามมาขอของกินพยายามมาหาของกินพยายามมาทวง X อยู่งั้นครับตามเกาะ X อยู่งั้นครับ นั่นแหละครับเป็นยังไงบ้างครับฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แล้วก็เช่นเคยครับถ้าใครชอบเรื่องนี้ครับก็กด follow กดติดตามไว้นะครับผมจะนำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอีกทีครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอบคุณครับ